สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม City Smash นะครับผม เป็นเกมที่เราจะต้องมาทำลายเมืองนะครับ จุดประสงค์ของเกมนี้คือความสะใจล้วนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เรารับบทเป็นพระเจ้าในการทำลายเมือง เราลองมาดูอันแรกดีกว่าครับผม เราจะใช้เรียงไปเรื่อยๆนะ จนถึงอันสุดท้าย มาดูอันแรกนะผมว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราใช้รูปร่างเหมือนเบเบดน่าจะเป็นพายุนะ ลองดู อุ้ย อุ้ย หลุมดำแบล็คโฮลเหรอนี่ เออใช่ใช่ใช่ โอ้โห มาพร้อมกับความแหลก <laughs> เอ้ยมันดูดแบบทุกอย่างเข้าไปเลยครับผม โอ้โหทุกคนถ้าเกิดว่าแหลกนี่ต้องขออภัยด้วย ถือว่าโหดร้ายมากเลยนะฮะ อันนี้เอ้ยสามารถเปลี่ยนเมืองได้เหรอ อะลองเปลี่ยนแล้วกันมาตอนกลางคืนบ้าง อันนี้เป็นเหมือนเมืองในอนาคตเลยอะดูดิมีรถบินด้วย อันนี้คืออะไรครับ ลองดูแล้วกันนะ อุ้ย เหมือนแบบดาวตก พังทลายครับ ไม่เหลือชิ้นดี อันนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เป็นสะพานกำลังมีรถวิ่งข้ามผ่านพอดี ดูจากรูปนะ อันนี้เป็นเหมือนแบบพวกแบบสารเคมีป่ะ ลองดูแล้วกันนะ เราใส่ไปแล้ว อุ้ยไม่ใช่ว่ะ ตูม นิวเคลียร์หรือเปล่า อุ้ย ยังมีรถวิ่งมาเมื่อกี้เอ้ยมีวิ่งใหม่ละ เบรกไม่อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองล่ะ เราลองใส่กับเมืองดูครับ ยิงนิวเคลียร์ใช่ไหมเนี่ยอันนี้ แบม โอ้โห ถ้าเป็นทุกคนกำลังยืนอยู่ในตึกอย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่าจะรอดไหมครับ ระเบิดใหญ่ขนาดนี้จะไปรอดได้ไง ต่อไปครับ เป็นรูปนี้เลย อันนี้ระเบิดเหมือนกันปะเนี่ย ลองดู เฮ้ยแต่อันนี้เบาๆดูดิ น่ะ เออเบาๆมากเลยทุกคน อันนี้ไม่แรงเท่าไหร่ครับ นี่แน่ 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 อันต่อไปนะครับ เป็นรูปเมฆแล้วก็มีฟ้าผ่า ผมเดาว่าน่าจะเป็นเมฆฝนแล้วก็ฟ้าผ่านะ ลองดู โอ้โห แบม เป็นฟ้าผ่าที่แรงมาก สามารถทำลายตึกได้เพียงพริบตาเดียว ตึกก็ย่อยสลายหายตัวไป ลองดู ยู เอฟ โอ ในเมืองนี้นะครับ มาแล้ว ยู เอฟ โอ บินมาแล้ว อุ้ย <laughs> ดูรูปนี้สิครับ ผมว่าเป็นแผ่นดินไหวแน่เลย เห็นไหม มันเป็นรูปบ้านแล้วก็มีที่แตกๆตรงกลาง อ่ะลองดูแผ่นดินไหวแน่นอนชัวร์ นี่ไง โอ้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  โอ้โห แผ่นดินไหวมันแรงหรือว่าตึกมันไม่แข็งแรง น่าจะเป็นทอร์นาโดไหมโอ้โหตอนนี้พายุได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาแล้ว แล้วก็ได้พังตึกไปพาตึกบินไปด้วย เศษซากของตึกนี่บินไปกับพายุ ส่วนพายุนี่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าแรงมาก โอ้โหดู ตึกนี่เหมือนขนมเลยฮะ พังฮะไม่มีอะไรเหลือเลย เอ้ยแต่ว่ามีเยอะมากเลยนะนี่คือหลังจากพายุที่เราใช้ไปเมื่อกี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อันหลังจากนี้ โหเยอะจริงทุกคนต่อไปเป็นภูเขาแล้วก็มีเป็นควันๆขึ้นมา น่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิด ลองดูครับ โอ้โหอยู่ๆก็มีภูเขาไฟโผล่มา <laughs> แล้วยังไงต่อโอ้ยนี่ไงลาวาไหลแล้วโอ้โหภูเขาไฟระเบิดจริงๆด้วย โอ้โหดู ก้อนหินที่มีลาวามีไฟ มีแมกมามาถล่มนะครับและหลังจากนั้นภูเขาก็ได้มุดตัวหายไปอันนี้เป็นสึนามิแน่นอนดูซิว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเมืองนี้โดนสึนามิ ดูโอ้โหโอ้โห เฮ้ยสึนามิสูงมาก พังหมดดีงานนี้ไม่มีเหลือสักอันผมว่า โอ้โห อะไรมันจะอลังการขนาดนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นการวางระเบิดนะครับของเครื่องบิน เครื่องบินบินผ่านแล้วก็ทิ้งระเบิดด้วยไหมเนี่ยทิ้งมาแล้วสามอัน โอ้โห โอ้โหสะพานหัก มีรถวิ่งมาด้วย แล้วก็ขับลงมา <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยอุกกาบาตตกหรือเปล่าท่าทางจะเป็นอุกกาบาตตกจริงๆนะทุกคน โอ้โห หล่นมาอย่างนี้ หล่นมาแบบแรงสุดๆหลังๆเริ่มจะแบบมีตัวสัตว์ประหลาดขึ้นมาแล้วนะ <laughs> เป็นรูปน่าจะเป็นระเบิดหรือเปล่าอ่ะผมตั้งระเบิดไปแล้วแล้วไงต่อ เว้ยเราสามารถอ๋อเราตั้งจุดระเบิดได้ใช่ไหม โอเคผมจะตั้งให้หมดทุกที่เลยแล้วกันอ่าและหลังจากนั้นเราจะมาเบิ้มกันนะฮะ สะพานนี้ก็ต้องติดไว้เยอะๆเบิ้ม โอ้โห เป็นไงล่ะ พังหมดอะดิและอันนี้คือน่าสนใจมากทุกคนเป็นรูปปลาหมึกนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดปลาหมึกหรือเปล่าคาเคนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดู ทำอะไรปลาหมึก ตีตึกดีฮะปลาหมึก โอ้โหแต่ว่าหนวดปลาหมึกมีหนามด้วยไม่มาแค่นี้เหรอ ทุกคนครับผมลืมดูตรงนี้ครับมุมขวามันจะมีเลือกสภาพอากาศด้วยนะ มีแบบหิมะตกมีฝนตกแล้วก็เลือกเป็นแบบด้านหลังได้ว่าจะเป็นภูเขาเป็นเมืองหรือว่าเป็นป่าหญ้านะครับสวยดีเอาเป็นหิมะแล้วกันนะมาแค่หนวดนะ <laughs> มาเขี่ยตึกเล่น อ่านี่แน่นี่แน่นี่แน่ต่อไปมันเป็นรูปเหมือนก็อดซิลล่านะครับเนี่ยลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงไหนว่าก็อดซิลล่าเอ้ยเหมือนจะเดินมาแล้ว เฮ้ยนั่นไงก็อดซิลล่า โอ้โหก็อดซิลล่า เฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยครับไม่เคยเจอตัวจริงโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันไม่ได้มาเป็นมิตรนี่หว่ามาทำลายเมืองแล้วก็ไปเป็นรูปแม่เหล็กเลยนะเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นการดูดหรือเปล่าลองดูดีกว่าครับ อ๋อนี่ไงดูดจริงด้วย เออดูดเข้ามาติดกัน สามารถดูดรถได้ไหมเนี่ย รถจ๋า รถนี่ไม่น่าทำอะไรกับมันได้ครับ เป็นรูปคล้ายๆพายุ แต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร หมุนหมุน โอ้ โอ้มีแสงม่วงๆขึ้นมา โอ้โห โอ้โหดูดูความแหลก เอาเฮ้ย <laughs> อันนี้เป็นรูปเหมือนเป็นระเบิดห้าอันนะครับ ลองยิงดูแล้วกัน โอ้ย เหมือนมันยิงมาลูกหนึ่งแล้วมันก็แตกนะครับผมกลายเป็นหลายๆลูก เห็นไหม กระจายเป็นหลายๆลูกเพิ่มความเสียหายในวงกว้างมากขึ้นเหลือสองอันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นรูปเหมือนเป็นพลุกับอันสุดท้ายนี่เป็นรูปลม ลมอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะลองดูพลุก่อนก็แล้วกันอันนี้จุดพลุเขาดาวหรือเปล่า ลองยิงดู โอ้โห <laughs> พลุทำลายเมือง เฮ้ยแต่ว่ามันก็สวยดีนะ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ทำตึกพังนี่มันสวยมากเลยทุกคนอันนี้อันสุดท้ายแล้วนะผมมาดูซิว่าเป็นยังไงนะครับผมในการทำลายเมือง คืออะไรอะอุ้ยลมมาว่ะลมมาว่ะ โอ้โหตึกนี่ค่อยเอ็นเอ็น ค่อยๆเอ็นเออค่อยๆเอ็นไป ทางขวานะครับ โอ้โห มันเหมือนลมพายุนะแต่ว่ามันไม่น่าใช่นะครับมันเหมือนเป็นลมในวงกว้างมากกว่านี้ นะแค่นี้แหละทุกคนมันก็พังไปแล้วถ้าสะพานโดนลมจะเป็นยังไงนะขอลองดูหน่อย ฟิวมาแล้วลม ลมพัดมาแล้วอุ้ยตึกตึกตึกเอ็นตึกเอ็นแต่ว่าสะพานยังอยู่ แค่แกว่งโอ้โหสะพานโดนตึกกระแทกใส่แต่สะพานก็ยังอยู่ สะพานนี่มันถึกจริงๆนะครับ เฮ้ย สะพานไม่เป็นไรทุกคนสะพานบอกสบายมาก โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าใช่แล้ว โอ้โห ล่วงแล้ว โอ้โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ